ครับวันนี้พามาดู Yamaha Aerox ครับ คันนี้ทีเด็ดเลยฮะ แคชบาร์สีแดงครับผม ลูกค้าขอมาว่าอยากได้แบบดุๆเลยครับดุดันก็เลยจัดให้แบบสไตล์นี้ครับ ตัวนี้ก็ออกแบบกันสดๆหน้างานเลยครับทำไปคิดไปครับ ได้ออกมาแบบค่อนข้างดุค่อนข้างสวยนะฮะถูกใจลูกค้า รถคันนี้เดิมๆแต่งมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ แต่งเยอะมากแล้วก็ผมว่าราคาแต่งไปนี่หมด น่าจะเยอะกว่าราคารถนะครับ ก็แคชบาร์สีแดงของทางร้านขุนพลมอเตอร์ไซค์นะครับ สีแดงที่เห็นนี่เป็นระบบสี powder coat นะครับ ทางร้านจะใช้เป็น powder coat จะไม่ใช่สีน้ำมันหรือสีสเปรย์นะครับ ตอนนี้ลูกค้าสั่งพักเท้ามาให้ติดให้นะครับ ก็ติดเพิ่มให้ลูกค้าทำขายึดไป พับได้นะครับรุ่นนี้ ก็ตามจุดยืนของทางร้านครับ ก็จะเน้นความแข็งแรงเป็นหลักด้วยนะครับ ตอนนี้เสริมคานด้านหลังให้มันแข็งนะฮะพอขึ้นชื่อว่าแคชบาร์ก็แปลตรงตัวก็คือการกระแทกการชนเลยครับก็ต้องแข็งแรงไว้ก่อน ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักแชทได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ